สวัสดีครับผมวันนี้ ได้มีโอกาสมาแวะ ชิมของอร่อยๆริมทางถนนนี่เรานี่เองอยู่ในกรุงเทพมหานครนี่แหละ อันนี้เป็นป้า เรียกว่าทำขายขนมครกกันนะครับผมก็วันนี้เราได้มากินขนมครก แบบพิเศษพิเศษเขาเรียกว่าขนมครกไข่นะครับผม ในภาษาอังกฤษนี่เราเรียกว่าอะไรอะ Savory Coconut Rice Hot Cake Mixed Egg นะผม หรือชื่อภาษาไทยเรียกว่าขนมครกไข่นี่เองค่อนข้างเรียกว่า เป็นขนมครกหน้าตาอย่างนี้นะอาจจะดูเละๆนิดนึงแต่ก็คงความอร่อยมากๆเลย เป็นขนมครกที่มีรสชาติไข่ผสมเข้าไปใน เนื้อของขนมครกนะครับ ค่อนข้างมีรสชาติที่หวานแล้วก็ อร่อยมากๆนะผมถ้าใครได้มา ชิมหรือรับทานก็คงจะเรียกว่าติดใจและ อาจจะได้กลับมาซื้ออีกครั้งหนึ่งด้วยนะผม
อันนี้
ครับอันนี้เป็น
สามฟองมะพร้าวขอโทษ
เป็นขนมครกโดยคนโบราณทำนะผม อันนี้คนป้าสังเกตที่ ใส่ไข่จะเป็นกระด้งไม้นะผม นี่เป็นกระด้งไม้ทำ
ครบแล้วนี่หว่าสี่กระทะ
เรียกว่า เห็นว่ามีอายุการใช้งานมายาวนานมาก ก็ทำมาตั้งแต่สมัยน่าจะ เกิน 20 ปีขึ้นไปแล้วนะก็ถือว่าโบราณแล้วล่ะ ซึ่งสมัยนี้หากินค่อนข้างจะเรียกว่ายากมากนี่ไม้กระทง
อันนี้ก็สามฟองนะ
ไม้กระทงนะผมนี่
เล้งเอาให้ไอ้บู้มันสามฟองหรือเองสามฟองวะ
มา ก็ถือว่าอร่อยมากเลย